horus นะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือ Horus Lupercal ครับบ้างก็จะเรียกแค่ upercal นะครับเรียกว่าเป็นเหมือนฉายาเนาะที่เขาเรียกกัน upercal upercal อะไรประมาณนี้ที่เหล่าพวก Son of Horus จะเรียก Primarch บุกต้น เป็น Primarch ของ Luna Wolf Legion นะครับเมื่อเขาได้กลายเป็น War Master ก็ได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Son of Horus ครับตามคำแนะนำของแซงกุเนียสและองค์จักรพรรดิ horus ครับคือลูกที่องค์จักรพรรดิเนี่ยรักและโปรดปรานมากที่สุดครับแต่ว่าได้กลายเป็นผู้ทรยศก่อสงครามกลางเมืองที่ทำลายโครงสร้างของอิมพีเรียลจนมาถึงปัจจุบันนี้ เช่นเดียวกับ Primarch คนอื่นๆครับ horus ถูกสร้างโดยองค์จักรพรรดิครับเป็นหนึ่งใน Primarch 20 ตน ที่ถูกสร้างขึ้นแล้วก็ทำให้กระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซี่โดยฝีมือของเคออส สำหรับ horus แล้วนะครับเขาตกไปยังดาวที่มีชื่อว่าเชโทเนียเมื่อ Tech Priest ครับเข้ามาเนี่ย ก็ต่างตกใจครับกับบุคคลที่อยู่เบื้องหน้าที่ประกาศตนว่าเขาคือ horus ลูกขององค์จักรพรรดิซึ่งทาง Tech Priest ก็แบบงงว่าใครแล้วรู้จักท่านองค์จักรพรรดิได้ยังไงก็โอเคพากันไป ตามคำบอกเล่าของ horus นะครับแล้วก็สมาชิกแก๊งที่มีอายุมากครับที่รอดชีวิตเนี่ยถูกนำตัวออกจากเชโทเนียเพื่อเดินทางไปยังเทราณที่นี่ครับเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นอย่างมากเทคโนโลยีต่างๆครับแล้วก็บ้านเมืองที่เจริญเนี่ยจนพบกับองค์จักรพรรดิครับตัวของ horus คุกเข่าถวายการรับใช้ทันทีเลยครับไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงแล้วก็รู้ว่านี่คือบิดาที่แท้จริง